เวลาที่ว่าจิฮอดยามแลงค้อยค่ำยามเหลืออากาศอยู่เสียงขวางนะก็คือหนาวแฮงอยู่เสียงขวางนะเวลาหนาวจิหนาวลมเพราะลมแฮงสุดๆถ้าว่าบ่มีลมนะก็จิบ่หนาวแฮงปานเลยแต่ว่านี่ลมลมแฮงสุดๆหนาวโพดละนี่เมนูแลงนี้น้อยขอนำเสนอเมนูต้มเฝอบ่ฮู้จักจะกินเพลอก็ขึ้นอ้อแต่ต้มเฝอนี่แหละอากาศหนาวๆแบบนี้นะบ่คิดอยากกินเพลอยุ่งยากกินแนวง่ายๆเอากินแล้วก็นอนตอนนี้น้อยก็จิมาดังไฟหลังจากที่ว่าดังไฟแล้วแล้วก็หม้อค้างขึ้นค้างหม้ออยู่ในหม้อนะก็จิปรุงด้วยเกลือแป้งนัวแม็กกี้แล้วก็มีผงฟ้าไทยที่ว่าเอ็ดเฝอแล้วก็เหลือหอบก้อนก็จะมาเสิร์ฟน้ำน้ำต้มเฝอมื้อนี้มันจะต้มเป็นน้ำชิ้นหมูน้อยก็จะเอาชิ้นหมูนะลงไปต้มต้มดนๆเลยหลังจากที่ว่าน้อยขายเฝอก็คือจะกินเฝอตลอดเลยเพราะน้อยรู้สึกว่ามันสะดวกสบายแถมอีกอย่างเลยมันมีเต็มเฮือนเฝอแห้งนี่ค้างหม้อเฝอป้าไว้แล้วบาดนี้น้อยก็จิมากวาดเฮือนครัวก็จิบ่ค่อยเห็นน้อยกวาดเฮือนครัวออกคลิปไปเลยเพราะน้อยบ่ค่อยมักถ่ายเวลากวาดเฮือนครัวแล้วแล้วขี้เถ้าที่ว่ากวาดไปนะน้อยก็จะเอาไปเสิร์ฟสวนผักอีแม่เวลาดังฟืนก็แบบนี้แหละหลังจากที่ว่าดังแล้วก็มีขี้เถ้าขี้เถ้าเขาก็ใช้ประโยชน์นำมันได้อีกเอาไปเป็นฝุ่นเจ้าสวนหลังจากที่ว่ากวาดเฮือนครัวแล้วแล้วบาดนี้น้อยก็จิมาแช่เฝอสำหรับเฝอแห้งนี่นะที่สามารถแช่ก็ได้หรือว่าบ่แช่ก็ได้แต่ว่าแต่ละเทื่อที่น้อยเฮ็ดนะค่อนข้างที่ว่าจะมีเวลาหลายน้อยก็เลยมักแช่ปะไว้เพราะว่าเวลาไปต้มนะจังไว้ต้มโดนถ้าว่าล้างเราไปต้มเลยนะจะใช้เวลาในการต้มน้อยหนึ่งประมาณหนึ่งนาทีนี่แหละแต่ถ้าว่าแช่เราไปต้มนะจะจุ่มลงน้ำฟดๆแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นได้เลยพอดีแช่เฝอแล้วตอนนี้ก็คือไฟดับบ้านนี้นะจะมาหดผักเป็นผักที่ว่าแม่ปลูกไว้อยู่หลังเฮือนแล้วก็หน้าเฮือนตอนนี้ผักเต็มเลยอาทิตย์แล้วน้อยได้กลับเฮือนแต่ว่าพอมาฮอดอาทิตย์นี้ที่น้อยได้กลับเฮือนผักก็คือเต็มเลยข้างเฮือนหน้าเฮือนหลังจากคลิปก่อนๆที่ว่าน้อยถ่ายผักปังลงนะก็มีคนมาคอมเมนต์หลายเลยว่าแม่น้อยนะเอาพันธุ์ผักปังมาแต่เกอสำหรับพันธุ์ผักปังนะแม่น้อยเอามาแต่เฮือนพี่น้องเราเอามาปลูกอยู่ข้างเฮือนก็พอได้เด็ดขั้วตลอดแต่ว่าสำหรับน้อยนะน้อยบ่ค่อยมักผักปังไปเลยเพราะมันเมี่ยมดอกไม้ที่ว่าอยู่ทางขึ้นเฮือนก็จิหดน้ำมันนี่เป็นดอกไม้ที่ว่าแม่น้อยปลูกจากตอนนั้นที่ว่าบ้อนนี่นะปลูกมาอึแต่ว่าตอนนี้แม่น้อยปลูกผักไปหมดเรียบร้อยก่อนที่ว่าจิหดผักแล้วตอนนี้หม้อต้มเฝอก็คือไฟดับหมดเลยนะก็จิมาดังเมื่อต้มเฝอแบบฉบับน้อยก็จะเสิร์ฟแบบสไตล์มากเลยตอนนี้น้อยก็จิมาล้างเป็นจำพวกมะเด่นพวกเงาะแล้วก็ลูกซีนหลังจากที่ว่าล้างแล้วแล้วบ้านนี้ก็จิมาซอยมะเด่นแต่ละเทื่อที่กินเฝอนะจิบ่ค่อยมักเสิร์ฟมะเด่นแต่แต่ว่าเทื่อนี้นะจิเสิร์ฟเพื่อสีสันแล้วต้มเฝอมื้อนี้ก็จะมีเลือดนำก็จะซอยแล้วก็พักปะไว้ก่อนบ้านนี้เนาะจิมาเก็บหอมบัวที่จริงก็อยากได้หอมป้อมนำแต่ว่าหอมป้อมนะยังบ่เยอะนะก็จะเก็บแต่หอมบัวนี่แหละมาซอยเวลาที่ว่าแม่น้อยปลูกผักอยู่หน้าเฮือนแบบนี้นะก็คือสะดวกสบายแฮงอยากได้เพลอก็คือไปเก็บเอาเลยเฝอแห้งหนึ่งถุงที่ว่าน้อยแช่ไว้เมื่อกี้นะเฮ็ดได้ประมาณ สามสี่ ถ้วยนี่แหละในหนึ่งถุงหลังจากที่ว่าแช่เฝอออกมาแล้วนี่ได้ประมาณ เจ็ดแปด ขีดเลยและแล้วตอนนี้ชิ้นหมูที่น้อยต้มปะไว้ตอนนี้ก็คือสุกแล้วเปื่อยแล้วบัดนี้น้อยก็จะมาซอยหลังจากที่ว่าเตรียมเครื่องอะไรทำไมต่างๆแล้วแล้วบัดนี้น้อยก็จะมาเริ่มจุบเลยสำหรับเฝอแห้งเสียงขวางนี่นะที่เฮ็ดมาจากข้าวเจ้าสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่มีส่วนผสมของแป้งบ่แต่งสีบ่แต่งกลิ่นแล้วก็บ่มี